The fucking house down.
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาโกงเกมนี้นะผมก็ ผมก็ได้เล่นไปสักพักแล้วนะผมอ่ะ หนึ่งตานะครับผมอ่าดูเงินครับผมสังเกตเงินกับเพชรนะผม มันเยอะใช่ไหมครับนั่นแหละครับผมก็อ่ะไปไปซื้อช้อปปิ้งช้อปปิ้งเฮ้ยอะไรเตือนอ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรนะผม หารถช้อปปิ้ง เฮ้ยหรือมันจะแฮกรถมาแล้ววะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่าเป็นเรารอกันหน่อยครับคันนี้ครับ นี่ครับ มันน่าจะซื้อมาให้แล้วนะครับ ก็ก็อยากเล่นอะไรก็อ่ะเลือกเลย นะใครชอบไหนก็ได้เลยเลือกได้เลยนะ เฮ้ยเป็นโอ้เอานี้อ่ะ โอเค อ้าวมันบอกอะไร โอเค นะผม โอเคก็มาลองเล่นกันผมก็ไม่รู้หรอกเล่นยังไง ไปเถอะอ่ะ น่าจะประมาณนี้นะผมแต่ก็ต้องแข่งกับลุงเขา เฮ้ยโอ้ โคตรเกรียน เราเปิดโล่เลย เราแข่งกับลุงเขานะครับผม โอ้โหแม่งจังหวะพวกนี้เฮ้ยเฮ้ยยี่กูเล่นได้ไงเนี่ย เดี๋ยวชนโอ้ โอ้โหจบแล้วไอ้เหี้ยไก่ <laughs> โทษครับผมที่พูดคำหยาบ อ้าวรอบโอ้สองรอบ ก็จัดไปเลย เฮ้ยเล่นไงเอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยี่โรโบโอ้ แพ้ปะเนี่ยไม่เป็นไรครับผมแพ้ก็ไม่เป็นไร นะครับอย่างน้อยเราก็ เล่นให้ดูนะอ่าผมเล่นให้ดูแล้วนะครับตาหนึ่ง ขอได้เทอร์โบ ผมไม่ทันแล้ว ยอมเลยนะครับผม โอเค ก็อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะทุกตัวน่าจะแข่งอะนะ แต่อันนี้ไม่รู้อะ ไม่รู้ เอ้าเหี้ยไม่แข่ง <laughs> ก็นี่ครับผม แต่งรถได้ด้วย นี่อัพอัพ ดูโหโคตรโหด โอ้โห อัพให้เต็มเลยนะผม ให้ไม่มารถชั้นดีเลย อ่ะ นะครับ อืม เป็นลายกระโหลก เออจะสวยอะ อ่า โคตรรวย นี่ครับผม เราจะเอาเป็นสี เนี่ยผมชอบเหลือง เหลืองดำมากที่สุดแล้วอย่างเนี้ย เฮ้ยแต่ขาวก็สวยนะ ขาว เฮ้ยแต่ขาวสวยนะ เฮ้ย เอา เดี๋ยว แดง เฮ้ย แดงก็สวยว่ะ เอาแดงดีกว่า นะครับ โอเค นะ ตัวละคร ลอง ลองได้ดู เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองตัวอื่นก่อน มันจะได้ป่าวะ ไม่ได้เลย อืม เฮ้ยหยุดโทษขอโทษ ขอโทษคำหยาบอีกแล้ว หลุดบ่อยมาก อ่า ตัวนี้แม่งนะครับผม โอเคครับผม แน่ เดี๋ยวรถ รถ รถ มันต้อง แน่ รถมัน อู้ อ่ะ เอ้ย มันอัพได้ เฮ้ย เพิ่งรู้ อ๋อ นะครับผม อย่า นี่ นี่ อย่าลืมมาอัพกันตรงนี้นะ รถแม่งจะกลายเป็นรถสปอร์ตนะครับ จังหวะนี้ โคตรโหด นะ ว่างๆผมก็จะมาเล่นเกมนี้นะครับผม น่าจะมันอะ มันดีอะนะครับผม ก็นะ อย่าลืม อุ้ย มีอะไรบ้างเนี่ย อืม ติดเจ็ตดีกว่าอย่างเงี้ย <laughs> ดูฮะ เต็มแล้วฮะ อือหือ มา มาเล่นกันนะผม ก็ อ่า ไปที่เลเวลสองเลย อ่ะ นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้วนะครับผม โอเค นะ เดี๋ยว โอ้ จังหวะนี้ครับ ผมต้องแรงกว่าเพื่อนแล้วครับ ดูท่าครับ จะแรงกว่าครับ แต่ผมจะกันไว้นะผม ไปครับ ไปครับ เราจะแรงกว่าทุกคันแล้วฮะ จังหวะนี้ รถแรงแซงทางโค้ง ต้องเก็บอันนี้ให้ได้ครับ โอเค โอ้ โอ้ย รถบินได้ <laughs> โคตรมันจังหวะนี้ฮะ ใครที่เล่นเป็นผมนี่จะรู้นะผมก็กระตุกก็ขออภัยด้วยครับ แม่ง frame rate ตกแน่นอน จังหวะเนี้ยเข้าถ้ำทีไร นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมันกระตุก เอาระเบิด ไอ้ยี่กูยิงไปแต่เออเฮ้ยรถ รถ วัด เอางงเอางง งงเดโหล นี่พี่ใช้แผ่นเกียร์เลยนะน้องเฮ้ยเฮ้ย what ได้ไงเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมได้ที่สองไปนะวันนี้ ก็ขอบคุณนะที่ติดตามชมผมนะครับถ้าชอบก็อย่าอย่าลืมกดไลค์นะครับผม ถ้าใช่ก็กดแชร์ผมด้วยอ่าสำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณมากครับแล้วอย่าลืมกดซับล่ะครับผมบาย
Surprise, motherfucker.